โอ้โหวินาทีนี้มีแต่ช้างเท่านั้นนะโอ้โห คนมักกองทรายอะไรครับเล่นกองทราย เจ้าภาพเอากองทรายมาให้คนละกองคนละกองเก้าเชือกเก้ากอง นี่ฮะ เล่นกองทรายกัน
เพชรสวัสดีครับก่อนเร็วเพชรครับก่อนครับยือโอ้ยเองนี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยดูดูแม่
มันคือบ่นี่ลูก
โอ้ย
ฮะ เพชรมันจะคือบ่เยอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยทิมตูดนี่ตูดทิม
เพชร เพชร โอ้เด็กเด็กเกินแล้ว เด็กเกินแล้วเพชร
เจ้า ยังมามันฉลาดมันมันสิบ่สวัสดีนะ
เฮ้ย
มันสินอนลงเลย เชื่อ
แต่มันเคยเล่น เขาเคยไปเล่นอยู่นู่นที่นอน เดี๋ยวแต่จะ
เล่นทรายใหญ่เลยลูกแต่ละเชือกใช่ค่ะแม่ถูกใจน้องช้างกันหมดเลยนะคะแม่
นี่ครับเล่นทรายกัน
เล่นทรายใหญ่
เต็มเลย
เพื่อนนี่ก็อย่างนี้เลยช้างเด็ก ไอ้ช้างใหญ่จะตัวคนได้อย่าง
เล่นเตลิดแล้วเพชร
พี่สาว โอ้โอ้อยู่
ดู
พรุ่งนี้ก็เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับ เจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่งจะหักสร้างครับเอาสร้างมาเก่าเสือก มาร่วมขึ้นบ้านใหม่นะครับสร้างงานเดินทางมาถึงแล้วฮะ แอดมานาก็มาตามเก็บบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โน้นนะครับหนุ่มเสกอยู่ด้านโน้นเนาะ
ใส่ไฟเฮ้ยกินสิ
น้องสงกรานต์นะทางสร้างหน่อย
พ่อแบบเป็นล่ำกับพ่อบอกว่าได้นี่ มาเล่นน้องแย่หน่อยมาไว้ได้ลูก อะไรตกใจมามาที่ไหนฮะเพชรตกใจบ่ลูก ฮะตกใจบ่
เอาได้ที่เล่นใหม่แล้วแหละ
เอานอนลง
เอานอนลง นอนวันนี้แหละวันนี้
โอ้ยอ๋อ
งานไปแข่งตัวอีกแล้ว
ดื้อแล้วนี่ เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยโทษที่เราเห็นคนนี่ ฮะ ดูพี่ๆเขายืนเมือง พี่ๆเขายืน โอ้เล่นเอาละเด้อสนิมวนกันยังเลย
น้องเพชร
เออก็โมเลย
ได้จักปีเนาะค่ะ
สามขวบค่ะ
จ้าถ้าจะบอกว่าห้าเดือนก็ใช่อยู่แม่ ตัวเล็ก เล็กมาก
อันหนูหนูอันกระเบื้องอยู่เบื้องไหลอยู่
ฮะ สาม
จ้า
แนวเบื้องหลายช่องสลับกันไปกันมา
ปีกว่าเลย
จ้า
ช่วงอันอันนั้นน่ะ
สองปีอ่ะ
มีข่าวแล้วเนาะ
ปีหนึ่งเลย
จ้า
หนูก็ได้โอนมาซอยเพิ่นอยู่โอลิตูนว่าซั่น
ไปมาช่วงนั้นก็งอกบุกแข็งแรง
เป็นตาสร้าง
แล้วแม่ กินหญ้าแล้ว ให้น้องกินน้ำเยอะๆนะคะ ร้อนมากช่วงนี้จ้าแม่
ด้านนู้นก็กระมังนะฮะกำลังทักทาย ชาวบ้านมาทราบทราบข่าวก็มาชมช้างนะครับ มาเบิ่งช้าง คนเอาไว้หลังบ้าน
ปีสิเล่นรถ
ลูกชายขี้ดื้อ
เพชรก็ปีนท่ออยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยลูกไส้ขี้ดื้อก็มูแล้วทีนี้ แต่ดื้อก็บ่เป็นหยังดอกเล็กน้อยอยู่ เข้าเรียนแล้วเข้าเรียนแล้ว ดื้อก็มู แล้วก็ถือได้ล่ะ
ไปคือจอมยุทธได้มีมาจ้า
คนใจดีเจ็บเนาะ เป็นใจได้ ในแห้ง เป็นใจ ไอ้
นี่ครับบรรยากาศยามเย็น
สามปีบ่ยัง
ใส่ชุดไปนั่น
ถ้า อาบ
เอาแป้งมาคัดเลยห้อง
บ่ได้อยู่ก็อาบนิดหน่อย เปื้อนๆในกับเด็กน้อย
แป้งเอามาขูดขูดดีกว่า
อ่ะจะจะออกไปโชว์ตัวด้านนอกนะครับเห็นบอกอย่างนั้น
แม่แม่ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่เดี๋ยว เขาจะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะแม่เดี๋ยวเอาน้องช้างไปอาบน้ำก่อนนะคะแม่เพราะว่า
เพิ่นสิพาช้างไปอาบน้ำครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่ อีกสักแป๊บนะคะแม่ให้เพชรอาบน้ำก่อนคุณแม่ ไอไอไอเจ้าภาพเรียกแล้วนะคะแม่เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะคะสวัสดี
เพิ่นจะสร้างไปหน้าบ้านครับทยอยไปหน้าบ้านแล้ว เจ้าภาพเรียกให้ไปโชว์แล้วนะฮะ จะเอมาเล่นกันเล่นกันเล่นทรายเร็ว ขอทรายหน่อย ขอทรายหน่อย ขอทรายหน่อย
เอาลูกหมุนมาน้ำเด้อ ลูกลูกดักรถลูกหมุนไหม ลูกหมุนเอาไว้ดักรถได้น่ะ
ขอทรายหน่อย
เออ เขาไปมืดแล้วไม่ต้องอาดดอก เขาไม่ได้อาดดอกเขาไปกันแล้วเขาไปมืดแล้ว
พ้นชัยไปโซ่หน้าบ้านปะ
เอาตัว ลูกหมุนมาดักรถแน่นั่นเขาไว้บงดักรถได้น่ะ
จะให้ช้างไปโชว์หน้าบ้านนะครับ
ลูกหมุนอยู่ดักรถน่ะ
ทั้งเก้าเชือกเลย
อยู่มองกระตั้งนั่นแหละ อยู่ขอบขอบเลย แต่ขอนี่เด้อนี่ บ่ต้องอาดดอกเขาบ่ได้อาดดอก บอกเขาไปเลย
อ่ะไปเบิ้งกันครับ
บอกเป็นหยังงำเลยเอาไปเอาเด็กตัดเอานี่เอา
คนแถวสร้างไว้หน้าบ้านครับ
เอ็ดนั่นก็ไอ้กระเตื้องนั่นมาดิ ลูกหมุนไปได้มาเด้อ เอา เอ้ยเอาหน่อยเนาะ น้าคุณจะถ่ายว่านี่เนาะ ที่ทั่วแต่แล้ว
ลุงต้อยกำลังจะเอาช้างออกไปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เวลานี้ อ่ะนี่ฮะกำลังจะไปกันไปเราไปกันเลยเชียว ไปดูช้างหน้าบ้านกันครับ
ปัดเออบ่
ปัดเลยหมูเขาก็ปัดกัน
อาบบ่ เพชรทำไมเปิดใส่เลยดิรู้เลยเด็
ฮะ
มาเป็นวะ
นี่แหละปัดไว้เสียปัด
มามา
เขาไปจังสี่แหละบางหนึ่ง
ไม่ได้อาบน้ำนะ
บอกเป็นยังเนาะปัดจะดีออกไปกับเขาเดี๋ยวก็มาขึ้น มามา